สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Out of Nowhere สำหรับในวันนี้เนี่ยอาจจะมาแปลกสักหน่อย เพราะผมจะไม่ได้มาเล่าถึงประวัติของตัวละครหรือว่าสถานที่ แต่วันนี้ผมอยากจะมาพูดถึง quest อันหนึ่งครับ คนที่เล่น Tarkov มาน่าจะรู้กันดีนะครับว่า quest แต่ละอันเนี่ยกว่าจะผ่านได้มันยากซะเหลือเกิน และพอเราผ่านมาได้ส่วนมากเราก็จะไม่จดจำรายละเอียดของ quest มันมากหรอกครับ แต่ว่ามันมี quest หนึ่งครับ ที่ถึงตัว quest มันจะไม่มีอะไรมาก แต่บรรยากาศของ quest มันก็น่าสนใจมากเลยครับ และ quest นั้นจะเป็นอะไรก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลย หลังจากที่ผู้เล่นทำ quest Signal Part 3 จบ ภายใน 2 ชั่วโมงให้หลัง Mechanic จะติดต่อเรามาและมอบ quest อันหนึ่งให้กับเราครับ โดย quest นี้จะมีชื่อสั้นๆว่า The Door โดยเนื้อความใน quest ก็มีดังนี้ สวัสดี วันนี้ผมมีเรื่องค่อนข้างละเอียดอ่อนมาขอร้องน่ะ อย่างที่คุณรู้ ตัวของผมน่ะเชื่อในวิทยาศาสตร์ และผมก็จะพยายามหาเหตุผลมาอธิบายทุกสิ่ง แถมตัวของผมน่ะยังชอบที่จะคอยจับคลื่นสัญญาณที่เล็ดลอดออกมาจากพื้นที่ของเมืองแห่งนี้ด้วย แต่ว่ามันมีที่หนึ่งที่คลื่นสัญญาณของผมน่ะมันถูกรบกวน ราวกับว่ามีบางอย่างในนั้นพยายามปิดคลื่นสัญญาณของผมอยู่ ซึ่งถ้ามองโดยใช้คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์แล้วล่ะก็ มันแทบเป็นไปไม่ได้เลยล่ะ แหล่งที่มาของคลื่นนี้มันอยู่บนชั้น 3 ของตึกที่หนึ่ง คุณลองไปตรวจสอบให้ผมหน่อยสิ ถ้าให้ดีก็ตั้งกล้องติดไว้สัก2ตัว จุดที่คุณต้องไปน่ะ มันคือตึกที่ด้านนอกมีรูปวาดของนักบินอวกาศ โดยตัว quest มันก็ไม่มีอะไรมาก โดยเราต้องไปติดตั้งกล้องไว้2ตัวที่สถานที่แห่งนี้ แต่เราก็จำเป็นต้องมีกุญแจที่ตัวของมันมีชื่อว่า Rusted Bloody Key เพื่อที่จะใช้เปิดเข้าไปในสถานที่ quest นั่นเองครับ โดยถ้าหากเรากด Inspect ที่กุญแจดู มันจะเขียนเอาไว้ว่า ผู้ใดที่ครองกุญแจนี้จะต้องร่อนเร่ไปชั่วชีวิต ซึ่งพอได้ของครบแล้ว เราก็จะต้องไปตึกที่มีชื่อว่า ครีโมวา 16A หรือก็คือตึกที่มีภาพของนักบินอวกาศแบบในภาพ ซึ่งพอเราขึ้นไปชั้นบนของตึกและไขกุญแจเข้าไปแล้ว เราจะพบว่าทางเข้านั้นมีแต่ผ้าที่คอยปกคลุม และก็มีหุ่นรองเสื้ออยู่ระหว่างทาง จนเราเดินไปสุดที่โถงทางเดินและไปอีกห้องหนึ่ง เราก็จะพบกับประตูบานหนึ่งที่มีแม่กุญแจล็อกอยู่เต็มไปหมด พร้อมกับฝั่งตรงข้ามที่กำแพงนั้นมีแต่รอยมือที่ดูเหมือนจะถูกเขียนด้วยเลือด จากที่ผมเห็นหลายๆคลิป หลายคนบอกว่ามันคือ reference มาจากเกม Silent Hill 4 The Room นอกจากนั้นสถานที่แห่งนี้มันก็ให้บรรยากาศที่แตกต่างจากทุกที่ในทาคอฟ ซึ่งถึงแม้ว่าเราจะอยู่ท่ามกลาง downtown ทาคอฟ แต่ที่แห่งนี้มันก็กลับเงียบสงัด ไม่มีร่องรอยของชีวิต จนในชั่วขณะหนึ่ง ผมก็สงสัยว่านี่ผมเล่นเกมผีอยู่หรือเปล่า จนพอเราจัดการตั้งกล้องตาม quest เสร็จและ extract ออกมาได้ พอเราไปส่ง quest ที่ mechanic เขาจะบอกเรามาอย่างนี้ครับ อ้าว คุณเองเหรอ สัญญาณที่คุณติดไว้น่ะ ผมจับคลื่นมันได้แล้วล่ะ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ทุกอย่างมันคลี่คลายลงเลย บางครั้งที่ตรงนั้นก็มักจะมีพวก scav ผ่านมาบ้าง หรือบางทีก็มักจะเป็นพวกที่ขี้สงสัย แต่ก็มีบางช่วงที่อยู่ๆสัญญาณก็ขาดหายไป และกล้องที่นั่นก็เกิดอาการรวน และก็มีไอ้ประตูบ้านั่น ส่วนตัวแล้วผมน่ะไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติหรอกนะ แต่ผมก็จะจับตาดูที่แห่งนี้ไว้ ขอบคุณที่ทำงานนี้ให้นะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ใครมีความเห็นยังไงหรือมี quest น่าสนใจก็มาแชร์กันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ